สนามหลวงเนืองแน่นพุทธศาสนิกชนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ด้วยพลังศรัทธาเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาและ 50 ปีสานสัมพันธ์ไทยจีน บรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วโดยมีความเชื่อว่าเป็นการกราบพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด พระเขี้ยวแก้วพระทันตธาตุศักดิ์สิทธิ์จากวัดหลิงกวงสาธารณรัฐประชาชนจีนได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวในประเทศไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และฉลองครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนโดยวันนี้มีประชาชนเดินทางมาสักการะถึง 25,000 คนพร้อมจัดกิจกรรมเดินเวียนทักษิณรอบมณฑป และแจกดอกไม้พร้อมโปสการ์ดบทสวดบูชาเพื่อประกอบพิธีสักการะ โดยจุดวางดอกไม้ถูกตกแต่งเป็นดอกบัวขนาดใหญ่สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานทั้งนี้รัฐบาลยังเตรียมเต็นท์ปรับอากาศเพื่อให้ประชาชนได้นั่งสมาธิและสวดมนต์โดยพุทธศาสนิกชนต่างแสดงความรู้สึกปลาบปลื้มและอิ่มเอิบใจที่ได้มีโอกาสกราบพระเขี้ยวแก้วโดยไม่ต้องเดินทางไกลถึงต่างประเทศงานนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษเช่นนิทรรศการเกี่ยวกับพระเขี้ยวแก้วดับขันธปรินิพพานและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรวมถึงครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน
มาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้ตั้งใจมาหลังจากได้ทราบนะครับ ว่ามี พระเขี้ยวแก้วนะครับ มาประดิษฐานที่สนามหลวงนะครับ ก็ตั้งใจเป็นโอกาสที่ดีมากครับ รู้สึกอิ่มบุญมากๆ แล้วก็ได้เวียนเทียนด้วยนะครับ รอบองค์ท่านแล้วก็สวดมนต์ไปด้วย ต้องขอบพระคุณมากเลยที่จัดทำเอกสารให้นะครับ ก็ได้สวดมนต์ครบทั้ง3รอบเลยปลาบปลื้มใจมากครับ มีความสุขมาก ครับ อิ่มบุญมากเลยครับขอบพระคุณผู้จัดด้วยนะครับ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับชาวไทยทุกท่านครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มีโอกาสที่ท่านได้มาประดิษฐานที่นี่นะครับ ที่ประเทศไทยของเรา ก็ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนนะครับ ที่เป็นทั้งพุทธศาสนิกชน และผู้ที่ มีความ รักแล้วก็เคารพในพระพุทธศาสนานะครับ เรียนเชิญมาร่วมทำบุญมานมัสการนะครับ แล้วก็มาร่วมสวดมนต์ เวียนเทียนรอบ องค์ท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ